สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกและเกรดซิกโรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิตที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ขอนำเสนอวรรณคดีคู่บ้านคู่เมืองของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ เรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับเรื่องนี้คร่าวๆกันก่อนนะคะ สำหรับเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ สันนิษฐานว่าเคยเกิดขึ้นจริงนะคะ ตั้งแต่สมัยอยุธยาที่ผ่านมานู่นเลยเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นการแต่งเรื่องขึ้นแบบมุขปาฐะค่ะ คือมีการเล่ากันปากต่อปากมาเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นเรื่องรักสามเศร้าของเราสามคนค่ะ ระหว่างขุนช้าง ขุนแผน และนางวันทองนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เรียกได้ว่ามีครบรสเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลงนะคะ หรือสอดแทรกความเชื่อต่างๆ เกี่ยวกับคนไทยในสมัยก่อนด้วยนะคะ มีผู้สันนิษฐานว่าขุนช้างขุนแผนนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเลยค่ะ ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวสามครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวของขุนช้าง ขุนแผน แล้วก็นางวันทองค่ะ ซึ่งทั้งสามคนนี้นะคะ ก็เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ อยู่ในละแวกเดียวกันนะคะ มักจะมาเล่นด้วยกันเสมอค่ะ สำหรับตัวละครหลักนะคะของเรื่องก็จะมีสามคนนี้แหละค่ะ ขุนช้าง ขุนแผน แล้วก็นางวันทองนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยนะคะ ก็เป็นเด็กเล่นสนุกสนานกันนะคะ ขุนช้างเป็นเด็กที่ค่อนข้างอัปลักษณ์ค่ะ เกิดมาก็อัปลักษณ์นะคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาดูโดดเด่นนะคะ ก็คือความร่ำรวยของเขานั่นเองค่ะ ส่วนนางพิมพิลาไลยนะคะ หรือว่านางวันทอง เป็นเด็กที่รูปร่างสะสวยค่ะ แต่มีสิ่งที่ขัดกับตัวเองก็คือนางเป็นคนที่ค่อนข้างปากจัดนิดนึงนะคะ ส่วนขุนแผนนะคะ ในวัยเด็กชื่อว่าพลายแก้ว พลายแก้วเป็นเด็กที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ แล้วก็ใฝ่เรียนใฝ่ดีนะคะ ในสมัยก่อนเขาก็จะเรียนเรื่องคาถาอาคมนะคะ ทำให้พลายแก้วนี่ดูมีเสน่ห์มากๆ ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ซึ่งนางพิมพ์ก็แอบชอบอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ และเวลาก็ผ่านไปนะคะ ไม่นานก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นกับทั้งสามคนค่ะ คือทั้งสามนะคะต้องมาสูญเสียบิดาในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ คนแรกค่ะพันสอนโยธาซึ่งเป็นพ่อของนางพิมพิลาไลยนะคะ หรือว่านางวันทองเนี่ยได้เป็นไข้ป่าเสียชีวิตนะคะ พ่อของขุนช้างค่ะ ขุนศรีวิชัย โดนโจรขึ้นบุกปล้นบ้านนะคะ แล้วก็ถูกฆ่าตาย ในบ้านของตัวเองเลยค่ะ ส่วนคนสุดท้ายนะคะก็คือพ่อของขุนแผนนะคะ ชื่อว่าขุนไกรพลพ่ายค่ะ ได้นำทัพของพระพันวษานะคะ ไปล่าสัตว์ในป่าค่ะ แต่ว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นนะคะ ขุนไกรพลพ่ายก็เลยได้รับโทษค่ะ ให้สั่งประหารชีวิตนะคะ แต่การประหารชีวิตในตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่ประหารชีวิตแค่คนเดียวแล้วจบนะคะ เขาสั่งประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรเลยค่ะ ก็คือจำเป็นต้องฆ่าลูกเมียทุกคนเลยนะคะ ที่อยู่ในวงตระกูลเนี่ยทิ้งให้หมดค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ แม่ของเอ่อพลายแก้วนะคะ หรือว่าขุนแผนก็เลยต้องพาลูกของตัวเองเนี่ยหนีไปอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีพักใหญ่ๆเลยล่ะค่ะ เมื่อพลายแก้วนะคะไปอยู่ที่กาญจนบุรีก็ได้ไปบวชเรียนนะคะกับหลวงตาเก่งๆที่นั่นนะคะ ก็บวชเรียนไปได้สักระยะหนึ่งรู้สึกว่าอ่ะที่นี่รู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วนะคะ อยากจะไปค้นหาความรู้เพิ่มเติม อยากไปเรียนเกี่ยวกับคาถาอาคมนะคะ เพิ่มเติมได้ข่าวว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีพระอาจารย์ที่เก่งๆ ก็เลยขอแม่ว่าอยากจะกลับไปเรียนคาถาอาคมที่สุพรรณบุรีได้ไหมนะคะ แม่ก็เห็นว่าเรื่องราวต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นกับพ่อนะคะ ก็คือขุนไกรพลพ่ายเนี่ยก็คนคงจะเริ่มลืมๆแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจพาลูกกลับมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ พอกลับมาถึงที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ นางทองประศรีก็ได้พาพายแก้วนะคะ ไปบวชที่วัดป่าเลไลค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีท่านอาจารย์ที่เก่งๆอยู่นะคะ พลายแก้วก็เลยได้กลายเป็นเณรแก้วนะคะ หลังจากที่เณรแก้วนะคะ ได้มาบวชอยู่ที่วัดป่าเลไลค่ะ สร้างปรากฏการณ์ให้วัดเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเณรแก้วเนี่ยเป็นเณรที่เทศเก่งมากๆนะคะ เทศเพราะด้วยนะคะ ทำให้ญาติโยมเนี่ยติดใจนะคะ แล้วก็มาทำบุญติดใจที่ได้ฟังเทศเพราะๆนะคะ ทำให้วัดเนี่ยผู้คนมากมายเลยนะคะ แม้กระทั่งนางวันทองนะคะ ก็ชอบมาฟังเทศของเณรแก้วมากๆค่ะ พอฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึก เอ๊ะ ทำไมคนนี้น่าคุ้นๆนะคะ ฟังไปฟังมาก็เลยเริ่มจำกันได้เรื่อยๆค่ะ อ้อ คนนี้เองคือเณรแก้วหรือพายแก้วที่เคยเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นักเรียน สองคนนี้ก็ลอบพบกันนะคะ เป็นระยะระยะ โดยมีนางสายทอง ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของนางวันทองเนี่ยคอยดูต้นทางให้ค่ะ อันนี้ไม่ดีเลยนะคะ เด็กๆไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ทั้งสองคนทำ ทำให้ผ้าเหลืองร้อนค่ะ ผ้าเหลืองร้อนก็คือว่าพลายแก้วเนี่ยไม่อยากบวชอีกต่อไปแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ลาสึกออกมาเพื่อที่จะไปแต่งงานอยู่กินกับนางพิมพ์ให้ถูกต้องตามคำนองคลองธรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งในตอนนั้นนะคะขุนช้างเองก็ทราบเรื่องนี้ด้วยค่ะว่านางพิมพ์กำลังจะแต่งงานนะคะกับขุนแผนค่ะสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ตะเตรียมขบวนขันหมากที่จะไปสู่ขอนางพิมพ์เช่นเดียวกันค่ะ และ ที่สำคัญนะคะแม่ของนางพิมพ์ก็คือนางศรีประจันเนี่ยก็อวยขุนช้างเหลือเกินค่ะเพราะว่าขุนช้างเนี่ยค่อนข้างมีหน้ามีตาแล้วก็ร่ำรวยกว่าขุนแผนตั้งเยอะนะคะเรื่องนี้นะคะสร้างความคับแค้นใจให้กับขุนช้างเป็นอย่างมากนะคะขุนช้างก็เก็บความแค้นใจนี้รอวันเอาคืนด้วย หลังจากที่แต่งงานกันได้ไม่นานนะคะก็เกิดเรื่องเข้าซะแล้วค่ะงานนี้ค่ะในขณะนั้นเองนะคะบ้านเมืองกำลังเกิดความวุ่นวายค่ะเกิดศึกสงครามนะคะระหว่าง เอ่อเมืองเชียงใหม่ค่ะที่ตอนนี้เกิดกระด้างกระเดื่องกับอโยธยาค่ะพระพันวษาร้อนใจมากเลยนะคะก็เลยเรียกเหล่าทหารนะคะที่คอยรับใช้นะคะเข้ามาปรึกษาค่ะว่าจะทำอย่างไรดีนะคะหรือใครมีคนแนะนำนะคะที่มีฝีมือดีๆที่จะไปยกทัพสู้กับเมืองเชียงใหม่ค่ะซึ่งตอนนั้นนะคะขุนช้างด้วยความที่มีไหวพริบค่ะก็รีบเสนอหน้าทันทีค่ะบอกว่า ตนเองนั้นนะคะได้รู้จักกับคนผู้หนึ่งค่ะที่มีชื่อว่าพลายแก้วนะคะพลายแก้วผู้นี้มีความสามารถทั้งเรื่องของการรบค่ะและเรื่องของคาถาอาคมที่ไม่น้อยหน้าไปกว่าใครนะคะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เป็นบุตรชายนะคะของขุนไกลพลพ่ายซึ่งเคยเป็นทหารเอกของพระพันวษาด้วยนะคะพระพันวษาเห็นดังนั้นนะคะก็เลยเรียกพลายแก้วเข้ามาค่ะและให้นำทัพไปสู้กับเมืองเชียงใหม่แน่นอนค่ะพลายแก้วเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเพราะหน้าที่ต้องรับผิดชอบเขาก็เลยได้นำทัพของอยุธยานะคะไปสู้กับเมืองเชียงใหม่ค่ะแน่นอนค่ะคนที่ชนะก็คือพลายแก้วนั่นเองนะคะพลายแก้วก็เลยได้รับการเลื่อนยศให้กลายเป็นขุนแผนแสนสถานนั่นเองนะคะนอกจากที่จะนำชัยชนะกลับมาแล้วเนี่ยยังได้เมียเพิ่มอีกด้วยนะคะเขาได้พานางลาวทองนะคะซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองเชียงใหม่ ติดไม้ติดมือกลับมาด้วยงานนี้ไม่รู้เลยนะคะว่านางวันทองจะว่าอย่างไร คราวๆนะคะว่าขุนแผนเนี่ยได้ชนะฝั่งเชียงใหม่นะคะก็ได้แพร่มาถึงหูของพระพันวษานะคะซึ่งสร้างความพอใจให้กับพระพันวษาเป็นอย่างมากเลยนะคะแต่ขุนช้างค่ะไม่รีรอนะคะรีบไปแจ้งข่าวนี้นะคะกับนางวันทองค่ะแต่เขาไม่ได้ไปบอกนะคะว่าขุนแผนชนะค่ะเขาไปแปลสารนะคะทุกคนเขาไปบอกว่าตอนนี้ขุนแผนได้เสียชีวิตกลางสนามรบเป็นที่เรียบร้อยนะคะและนะคะทหารหลวงกำลังจะมาจับตัวนางวันทองไปขังหรือแม้กระทั่งจะประหารชีวิตนางวันทองด้วยนะคะถ้าไม่อยากตายแล้วก็ให้นางวันทองเนี่ยหาสามีใหม่โดยเร็วนะคะซึ่งเขาเองเนี่ยก็ยอมที่จะเป็นสามีใหม่ให้กับนางวันทองนะคะเรียกได้ว่าใจดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตอนนั้นเองนะคะ นางวันทองก็ไม่สามารถเลือกได้ค่ะว่าไม่อยากที่จะแต่งงานกับขุนช้างนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนางคงจะโดนประหารชีวิตแน่นอนค่ะ ซึ่งนางศรีประจันนะคะ แม่ของนางวันทองก็ดีอกดีใจมากเลยค่ะ รีบจัดเตรียมนู่นนี่นั่นนะคะ ที่จะจัดงานแต่งงานให้กับนางวันทองแล้วก็ขุนช้างค่ะ จากนั้นนางวันทองก็ได้ตกเป็นเมียจำเป็นของขุนช้าง ด้วยความไม่เต็มใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นางวันทองเนี่ยก็ได้ล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ หลวงตาที่วัดนะคะ หรือที่เรียกว่าขรัวตาจัวเนี่ยก็ทำการเปลี่ยนชื่อให้นะคะ กลายเป็นนางวันทองนั่นเองนะคะ หลังจากที่ขุนแผนกลับมาค่ะ ก็ได้หิ้วนางลาวทองกลับมาด้วยนะคะ ทำให้นางพิมพ์เนี่ยได้เห็นและก็ไม่พอใจอย่างมากนะคะ ที่คิดว่าขุนแผนเนี่ยหลอกว่าตัวเองตายแล้วก็ไปได้เมียใหม่กลับมานะคะ ทำให้เกิดปากเสียงกันนะคะ ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยทีเดียวนะคะ ขุนแผนก็เลยตัดสินใจนะคะ บอกเลิกกับนางวันทองค่ะ แล้วก็พานางลาวทองกลับไปที่บ้านแม่ของตัวเองที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ เวลาผ่านไปนะคะ ทุกคนต่างใช้ชีวิตกันตามปกติค่ะ วันหนึ่งนางลาวทองนะคะ ที่อยู่ที่กาญจนบุรีเนี่ยป่วยค่ะ ขุนแผนก็เลยคิดที่จะฝากเวรไว้กับขุนช้างนะคะ ที่ตัวเองจะกลับไปดูนางลาวทองค่ะ แต่ขุนช้างเนี่ยรับปากไปงั้นๆแหละค่ะ จากนั้นก็เอาไปฟ้องพระพันวษานะคะ ว่าขุนแผนเนี่ยหนีเวรค่ะ พระพันวษาโกรธเป็นอย่างมากนะคะ ก็เลยสั่งให้ขุนแผนเนี่ยออกไปตรวจตานะคะ ไปตระเวนตามด่านต่างๆค่ะ ซึ่งในขณะนั้นเองนะคะ ทำให้ขุนแผนได้พบกับนะคะ ขุนหาญค่ะ ซึ่งเป็นหัวหน้ากองโจรค่ะ ก็ได้ไปอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าขุนหาญเนี่ยคิดไม่ซื่อค่ะ คิดจะลอบทำร้ายขุนแผนค่ะ ขุนแผนก็เลยซ้อนแผนนะคะ ทำร้ายนางบัวคลี่นะคะ ซึ่งเป็นลูกสาวของขุนหาญค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้ตั้งท้องกับขุนแผนด้วยนะคะ ขุนแผนก็เลยควักเอาลูกนะคะ ที่อยู่ในท้องของนางบัวคลี่เนี่ยไปทำกุมารทอง โหโหดร้ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ก็เดินทางสะสมไอเทมต่อค่ะ ไปสะสมของวิเศษต่างๆนะคะ จนครบสามอย่างนั่นเองนะคะ ของวิเศษนะคะ ที่ขุนแผนได้ทำการสะสมในขณะที่ออกตระเวนในครั้งนี้นะคะ ก็มีหนึ่งเลยค่ะ กุมารทองค่ะ ซึ่งเป็นลูกของตัวเองนะคะ สองดาบฟ้าฟื้นนะคะ ที่หมู่บ้านนักตีดาบค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ก็คือม้าสีหมอกนั่นเองนะคะ หลังจากนั้น ขุนแผนก็พร้อมนะคะ ที่จะกลับมาทวงนางวันทองคืนจากขุนช้างนะคะ และหลังจากที่ขุนแผนนะคะ ได้กลับมาที่สุพรรณบุรีค่ะ ก็ไม่รีรอเลยนะคะ ที่จะบุกขึ้นเรือนของขุนช้าง เพื่อชิงตัวนางวันทองกลับมาเป็นของตัวเองนะคะ ปรากฏว่าก็ได้ชิงตัวมาได้สำเร็จนะคะ แล้วก็พานางวันทองเนี่ยร่อนแรมเข้าไปในป่านะคะ ไปอยู่ด้วยกันจนนางวันทองเนี่ยตั้งท้องค่ะ นะคะทางขุนช้างเนี่ยก็ร้อนใจมากนะคะรีบไปทูลพระพันวษาว่าตัวเองเนี่ยโดนขุนแผนบุกขึ้นบ้านแล้วก็มาฉุดนางวันทองไปนะคะพระพันวษาก็เลยส่งทหารเอกเนี่ยเข้าไปจัดการขุนแผนถึงในป่านะคะแต่ว่าไม่ว่าจะส่งไปกี่คนกี่คนนะคะก็ต้องพบจุดจบเช่นเดียวกันเพราะว่าขุนแผนเนี่ยเก่งมากๆนะคะจากนั้นนะคะหลังจากที่นางวันทองเนี่ยตั้งท้องได้จนใกล้คลอดค่ะขุนแผนเกิดรู้สึกสงสารเมียตัวเองนะคะที่ว่าจะต้องมาคลอดลูกในป่าก็เลยตัดสินใจนะคะไปมอบตัวกับทางการนะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยขุนแผนก็เลยต้องติดคุกค่ะนางวันทองก็เลยต้องกลับไปอยู่กับขุนช้างนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนางก็ตั้งท้องลูกของขุนแผนด้วยนะคะ และในขณะนั้นเองนะคะนางวันทองก็ได้ตั้งท้องลูกเป็นเวลาสิบเดือนนะคะก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายค่ะนางให้ชื่อลูกว่าพลายงามนะคะซึ่งเป็นชื่อที่คล้องกับ พลายแก้วซึ่งเป็นขุนแผนนะคะพ่อของเขานั่นเองค่ะและหน้าตารูปร่างอะไรต่างๆนะคะก็ละม้ายคล้ายกับขุนแผนมากๆค่ะ เวลาต่อมานะคะพลายงามเนี่ยอายุได้เก้าขวบค่ะขุนช้างซึ่งก็รู้ดีค่ะว่าเนี่ยไม่ใช่ลูกของตัวเองนะคะจึงลวงนะคะเด็กน้อยคนนี้ค่ะพลายพลายงามไปทำร้ายเอาท่อนไม้เนี่ยทุบตีนะคะหวังที่จะให้พลายงามเนี่ยเสียชีวิตนะคะขุนช้างทิ้งพลายงามไว้ในป่าค่ะแต่ผีพลายนะคะของขุนแผนได้มาช่วยเอาไว้ทันค่ะ จากนั้นนะคะผีพลายก็ได้ไปกระซิบกับนางวันทองค่ะว่าลูกของตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายอยู่ในป่า นางวันทองก็เลยรีบลุกจากที่นอนนะคะแล้วก็ไปตามหาลูกโดยเร็วซึ่งตอนนั้นเนี่ยนางวันทองก็รู้สึกไม่ค่อยสบายด้วยนะคะก็เลยไปงีบหน่อยนะ ทีนี้นางก็เลยรีบไปตามหาลูกนะคะ ฝ่ายของพลายงามนะคะก็ร้องไห้เสียใจเพราะว่าตัวเองที่ความเป็นเด็กนะคะแล้วก็เพิ่งถูกพ่อของตัวเองเนี่ยทำร้ายในป่านะคะก็ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนดีมึนงงและก็สับสนกับชีวิตมากๆนะคะฝ่ายนางวันทองนะคะก็เดินร้องไห้เข้าไปในป่านะคะไปตามหาลูกของตัวเองพำเพ้อพรรณนานะคะได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆนะคะได้ยินเสียงนกเสียงกาก็อุปทานว่าเป็นเสียงลูกของตัวเองนะคะจนเดินเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็พบกับร่างน้อยๆนะคะ ไปอุ้มกอดเอาลูกของตัวเองนะคะแล้วก็เล่าความจริงให้ฟังทั้งหมดนะคะว่าที่แท้แล้วนะคะพ่อแท้ๆจริงของพลายงามเนี่ยไม่ใช่ขุนช้างแต่อย่างใดค่ะไม่แปลกเลยที่เขาจะไม่ได้รักเรานะคะพ่อที่แท้จริงของเราก็คือขุนแผนนะคะหรือว่าพลายแก้วซึ่งตอนนี้ได้ถูก จองจำอยู่ที่อยุธยานะคะซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็ทำให้นางวันทองได้ตัดสินใจว่าไม่ให้ลูกอยู่ที่นี่อีกแล้วเป็นอันขาดค่ะก็เลยตัดสินใจนะคะส่งลูกให้เดินทางไปหาย่าทองประศรีที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้นะคะของนางวันทองก็ได้แลกมาด้วยความ เศร้านะคะแล้วก็ทำใจลำบากมากๆนะคะที่จะให้ลูกรักของตัวเองที่ตัวเองเนี่ยเลี้ยงอุ้มชูมานะคะจนเก้าปีได้จากอ้อมกอดของแม่ไปนะคะนับได้ว่าบทร้อยกองหรือบทเสภาในตอนนี้เนี่ยเป็นบทที่ซึ้งและก็กินใจมากๆค่ะเป็นการสะท้อนอารมณ์เศร้าสะเทือนใจระหว่างแม่กับลูกได้อย่างดีทีเดียวนะคะ และในวันรุ่งขึ้นนะคะนางวันทองก็ได้จัดของใส่ไทยให้กับลูกค่ะซึ่งเป็นถุงผ้าที่นางเย็บเองนะคะจากนั้นก็ไปรับลูกที่วัดค่ะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยนางก็ไม่ได้พาลูกกลับมานอนที่บ้านนะคะเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับลูกก็เลยเอาไปฝากหลวงตาไว้ที่วัดนั่นเองนะคะพอเช้าเนี่ยนางก็ไปรับลูกนะคะแล้วก็ก่อนจะจากกันเนี่ยค่ะนางก็ได้สั่งเสียลูกนะคะว่าให้ดูแลตัวเองดีๆเดินทางดีๆแล้วก็ขอให้รอดปลอดภัย และนางวันทองนะคะก็เชื่อว่าย่าทองประสีเนี่ยจะต้องดูแล พลายงามได้ดีเหมือนขุนแผนอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากนั้นนะคะสองแม่ลูกก็ได้อำลากันอย่างเศร้าสร้อยนะคะซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ค่อนข้างสะเทือนอารมณ์มากๆค่ะพลายงามนะคะหลังจากที่ได้ล่ำลากับแม่แล้วนะคะก็เดินทางไปตามลำพังค่ะที่เส้นทางสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนะคะได้แวะพักค้างคืนที่วัดต่างๆในระหว่างทางนะคะจนมาเรื่อยๆกระทั่งถึงเมืองกาญจนบุรีในที่สุดค่ะในบางตำรานะคะก็บอกว่าพลายงามเนี่ยไม่ได้เดินทางเพียงลำพังค่ะยังมีกุมารทองนะคะแล้วก็ผีพายของขุนแผนเนี่ยคอยเดินไปเป็นเพื่อนด้วยนะคะจากนั้นเนี่ยนะคะพอถึงจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ไปเจอกับเด็กเลี้ยงควายกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็ถามทางไปบ้านย่าทองประสีค่ะเด็กเลี้ยงควายกลุ่มนั้นก็เลยพาไปนะคะแล้วก็บอกว่าจุดสังเกตที่สำคัญของบ้านย่าทองประสีคือจะมีต้นมะยมหวานอยู่หน้าบ้านค่ะ พวกข้าเนี่ยไปลักกินบ่อยๆนะคะทีนี้พลายงามเนี่ยก็นึกสนุกค่ะอยากจะแกล้งย่าตัวเองก็เลยขึ้นไปปีนต้นมะยมนะคะแล้วก็ขยมขยมอยู่แบบนั้นนะคะย่าทองประสีนะคะได้ยินเสียงเอะอะโวยวายหน้าบ้านนะคะก็นึกว่าเด็กเลี้ยงควายเหล่านั้นเนี่ยมาแกล้งนะคะหรือว่ามาขโมยมะยมหวานของอ่านางกินนะคะก็เลยรีบถือไม้นะคะที่หวังจะเอามาฟาดเด็กนะคะแต่พอออกมาแล้วปรากฏว่าไม่ใช่เด็กเลี้ยงควายเหล่านั้นค่ะแต่ว่าเป็นเด็กน้อยหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูซึ่งนั่นก็คือพลายงามนั่นเองค่ะพลายงามก็เลยเข้าไปแนะนำตัวกับย่านะคะบอกว่าเป็นลูกของขุนแผนซึ่งตอนนี้ขอมาอยู่กับย่าเพราะว่าเกิดอันตรายขึ้นกับตนเองนะคะแน่นอนค่ะย่าก็เลยรับเลี้ยงพลายงามไว้นะคะต่อนั้นเป็นต้นไปเลย จากนั้นนะคะนางทองประศรีก็ได้ทำพิธีรับขวัญหลานค่ะ แล้วก็พาหลานนะคะไปหาพ่อก็คือขุนแผนค่ะที่กรุงศรีอยุธยาค่ะ พลายงามได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่ตัวเองได้โดนกระทำต่างๆนานาให้กับขุนแผนได้ฟังค่ะ ขุนแผนรู้สึกโกรธมากๆนะคะ อยากที่จะไปแก้แค้นขุนช้างให้เร็วที่สุดเลยนะคะ แต่ว่านางทองประศรีได้ห้ามเอาไว้นะคะ ขุนแผนก็เลยใจเย็นลงค่ะ จากนั้นนะคะ ย่าทองประศรีก็ได้เลี้ยงดูนะคะ ให้พลายงามเนี่ยได้ไปเรียนวิชาคาถาอาคมต่างๆค่ะ ซึ่งพลายงามเนี่ยก็เก่งไม่แพ้กับขุนแผนเลยทีเดียวนะคะ และเหตุการณ์ต่อจากนั้นนะคะก็เป็นตอนที่พลายงามเนี่ยได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เ, เรื่องราวนี้ก็สนุกสนานไม่แพ้กับในช่วงของนางวันทองแล้วก็ขุนแผนเลยนะคะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะคะนักเรียนสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าสนใจหรือว่าจะเป็นในช่วงของมัธยมก็จะได้เรียนเรื่องขุนช้างขุนแผนในตอนต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับ ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนี้นะคะ ก็ได้ให้ข้อคิดที่สำคัญเลยนะคะ เกี่ยวกับความรักระหว่างแม่และลูกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของภาษาที่สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นภาษาที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกที่ซาบซึ้งกินใจระหว่างแม่กับลูกเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยในหมวดของวรรณคดีลำนำตอนขุนช้างขุนแผนกำเนิดพลายงามก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดหรือมีใครอยากจะเพิ่มเติมส่วนไหนยินดีนะคะสำหรับวันนี้ teacher ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใน part หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ